กดแล้วเหรอ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ามาสวนสตรอเบอรี่กันโอ้โหหน้าตาดูไม่จืด มา กดไปแล้วเหรอ ดูสตรอเบอรี่เอาซะละ มีแต่หนาบานๆของข่อยนี่แหละเบ้ยเบิ่งมือเจ้าเบิ่ง ดู สตรอเบอรี่ โพรดโพร บักโม่บักเตียง เบิ่งแน่ โพรดโพรค่ะ มา โอ้ยเสียไปขางหนึ่งค่ะเอาค่ะ ซิมไปขางหนึ่ง โพรดโพร สวัสดีค่ะคุณพี่นิสามาจ้ะ เอามาสวนสตรอเบอรี่มานี่ โพรดโพรบังดูบังดู สุดยอดอะ มาค่ะมาช่วยเก็บมาช่วยชิมเนี่ย โพดโพดเลย โอ้โหเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ยชิบ เดี๋ยวมันอยู่ทางในไหมคะ พี่ไหม พี่ไหม โพดโพรบักโม่บักเตียงมาเจ้าบังป๊อดหน่วย อะลัง เขาหวานยังกินจนอิ่มเหรอยังก็บ่แซ่บบัดนี้ <laughs> นี่โพดโพรค่ะ มันเลิศมาก มันเลิศมากมันเลิศมากป๊าดทางในนี่ก็เยอะทางในนี่ก็เยอะ มาเต็มแล้วกระตาทั้งพี่บ่ฉันเต็มเด้อมาเก็บ <laughs> เก็บใส่ให้รวยแต่เก็บตื่มให้รวย เนี่ยทางในก็เยอะ แต่ว่าจะถ่ายไม่ค่อยเห็น ต้องถ่ายขอบขอบ ขอบขอบไง จะแบบ เยอะเยอะทั้งนี้ทั้งนี้ ทั้งนี้เป็นพวงเป็นพวง ฮะ ว่าผู้เดียวโยมอ้อมอยู่เนี่ย พวก ป้าดเถอะ มึงค่ะน้องน้อย น้องน้อยน้องนีโซเฟอร์สวัสดีค่ะคุณนันพัฒน์สวัสดีค่ะ อร่อยมากพุ่นน้องเก๋คนงาม <laughs> ทีมใหญ่ทีมใหญ่ มากันสองคันเลยวันนี้ ป๊อดมึง เจ้าเบิง อะล่างอะล่าง น้องน้อยนะพ่อแล้วอิ่มแล้วพร้อม อิ่มแล้วพร้อม ป๊อดมึงเจ้าเบิง มึงเจ้าเบิง โพดโพรโอ้ยสวนมันเนาะ เดี๋ยวตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งกล้องไว้ก่อน มันอยู่ทางในไม่เห็น ตั้งกับถนัดเอาเก็บแต่ทางนอกไปก่อนนะ เพิ่งแน่พุ่น พุ่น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  โอ้ยอักลากอักลากอักลาก พุ่นทั้งพุ่นสวยงามทั้งพุ่นเต็มแล้วสองตะกร้า
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะน้องนี่ โพดโพดออกกันนั่น <laughs> มีกินก่อนเก็บต้นไหนอร่อยถึงเก็บมาสั่นโพดโพดอันนั้น
เก็บก่อนค่อยกิน
เก็บก่อนมันพ่อก่อน เนี่ยเร็วๆธุระเฮา
พี่ซันเขาก็มากับพี่ปอยนี่นา
เอาเหรอเข้ามาคณะนั้นเหรอ
พี่ปอยมาแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า ไม่รู้
เออมากับพี่ซันไงมารถพี่ซันไงรอบที่แล้ว
มันจะล้นอ่ะมันจะไม่มีที่ใส่
เอาอีกสักเซตไหมล่ะ ถ้าขยันเดินอ่ะ ขยันเดินกันไปเอามาอีกจักสุดหนึ่งนี่
แต่ว่าสองคูนี้สวยนะเนี่ย คูที่เราเก็บเนี่ยใบสวยมากเลยเนี่ย
ถูก งามแตะใบเหรอเจ้าหน่วยก็งามอยู่เหรอ
เอ้าอีนีน่ามันได้แต่อันใหญ่ๆนะ มันเอามาโชว์แม่มันอ่ะ นี่แต่ลูกเท่าหัวนี่
เอา เขาไปคัดมาโดยเฉพาะเว้ยเด็กหน่อย
เดี๋ยวก็มา
ว้าดโผโผ โปดโปรบักโมบักแตง
เดี๋ยวจะได้ขับรถไป อ่ะพอก็แม่ เดี๋ยวต้องเบิ่งกัน
ว้าดมันจะเบิ่งมันนี่กองกันอยู่ กองอยู่ค่ะ กองอยู่ค่ะแต่ว่าหน่วยนี่มันอยากเน่าๆแหม เฮากะซิม มันหวานหอมมาก
เยลิน เอามาถ่ายรูปให้
มาค่ะมาเดี๋ยวเก็บแป๊บนึง เดี๋ยวทักเดี๋ยวท้ายเลยจ้ะ สุโขสุคน <laughs> หอบแหกๆวันนี้ถ่ายทอดสดเนี่ย โชคดีนะอากาศ บ่ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ไม่ร้อนค่ะ
แต่ว่าเหี่ยแตกแล้วตอนนี้ กวางขี้ดินอยู่ค่ะ
กองถ้ามันตกดินอ่ะป้าอย่า
เออมันจะเสียเร็ว
ป้าเอาลูกที่มันเกยใบอ่ะ
<laughs> สิมีโอกาสได้ ให้กินจนอิ่มในป่านี่ยังบ่อิ่มอยู่เนาะ เอาใช่ละหน่วย แต่ว่าให้เก็บลูกที่เกยใบอยู่แม่นี่ มันแม่งไหมคะ มันแม่ง อันแม่งยังสิ นี่ๆหน่อยๆนี่ๆหน่อยๆ หวาน เนี่ยอย่าเบิ่งนมข่อยเด้อ
ให้ดูก็ดูไปเลย
เงี้ยเข้าตา อุ้ยมาคนทองสุกมาค่ะ กินแล้วเหรอเนี่ย เก็บอย่างเดียว หวานน้ำเด้อ ขอบอกว่าหวานด้วย ซุ่มนี่บ่ทันได้เตี้ยหลายค่ะ บ่ทันเตี้ยหลายพอเก็บ เยอะๆทั้งในไทยมันไทยบ่ค่อยเห็น เนี่ย
Men du, ska jag säga att han följer med dem då? Nej, men jag har inte bestämt det.
โอ้ มาเนี่ยตานี่ปะวะตานี่ว่างอยู่เนี่ยตานี่
<clears throat>
ตานั้นเต็ม
มานี่
ตาแม่ขวัญมาสั้นเต็ม แต่ว่าได้แล้ว
นั่นนั่น นั่นนั่นนั่นพวงนะเห็น
เห็นแล้วเห็นแล้ว พี่พ่วง พี่พ่วงเบ้อมันจะเบิ่ง พ่วงแบบ เยอะแบบอลังอ่ะ น้องเขาเอาตะกร้าไปซอยเก็บแล้วค่ะ <laughs> นี่โอ้ยอลังค่ะ มาย่ำใดก็อ่อนซ้อนเด้อมันเก็บ หมักสตรอเบอรี่นี่แหละ โพดโพ โพดโพโพดโพ พุ่น ถ้าทั้งสวนน้อยๆทั้งหลายค่ะมันบ่เก็บ มันอิ่มแล้วมันบ่เก็บแล้ว แล้วเขาก็เอาตะกร้าเข้าไป <laughs> ลงตะกร้าน้องเข้าไปก่อน ให้ของเขาเก็บงามๆ โพดโพบอกโมบักเด็ก เห็นมาพ่วงจังสิ เปื้อนดินเขายังบ่เก็บเลยนี่ สวยเลือกได้ครับ
ก็ไปเอาธงมาปักตรงที่เราเก็บถุง แมนบอ บานอนเอลิน่าบานอนเลิฟรอแอ
Banan lä, varför heter hon banan?
แล้วเหรอบ่ สวัสดีค่ะคุณพี่นิสาคุณกบ คุณกุ้งบน มาซอยซิมคอยเก็บคุณรัตวัน คุณครัวคุณภูบ่จ้ะสวัสดีค่ะ โพดโพโพดโพ ยังวะ อันนี้ซิมค่ะ คุณนันนภัสลูกใหญ่มากสวัสดีค่ะคุณจีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอรุณีมาค่ะคุณ เสาวนีก็มี น้องนีก็ชื่อเสาวนี <laughs> ตอนนี้โลประมาณ50หรือ55โคนจ้า ค่ะสวัสดีค่ะคุณทองสุข เจ้าของที่นี่ดีเหรอพวกคนมาเยอะไงเขาก็ได้อยู่แล้วไง ดีค่ะคุณนุชจริน มีแต่ลูกใหญ่ๆคือบางคนเลือกเอานี่ก็คือเก็บแต่หน่วยใหญ่เลยแต่ว่าหน่วยใหญ่ๆมัน จะเสียเร็วอย่างสิไง หยิบบอกให้นะน้องนี มีตูดซ้ำ นั่นแหละ มันก็จะเสียเร็ว วออยู่นี่หวานเปรี้ยวนิดๆคือหวานอมเปรี้ยวเลยหอมน้ำหอมน้ำพันนี้จะนิ่มนะคะพันนี้จะนิ่มๆคือพันนี้จะอร่อยมากสวัสดีค่ะคุณยุพา บ่มีนิ้วโป้ค่ะรุ่นนี้มีแต่ นิ้วโป้ตีนขึ้น <laughs> สวัสดีค่ะคุณพจนีสวัสดีค่ะ ลูกใหญ่มาก นี่มาโอ้ยมาหลายคนมากับน้องน้อยกับ ลูกสาวนาง น้องนีคนขับรถสวัสดีค่ะคุณจารุนันท์ โอ้ยหวานหวาน หวานหวานสวัสดีค่ะคุณชนลิดา คุณนิพาพร มาค่ะสวัสดีค่ะคุณจวงมาจ้ะ อ่าฮะ สวัสดีค่ะคุณยุพา อันนี้ เด็กหน่อยตีกัน อยู่ที่เดิมนะนี่ก็เก็บอยู่ที่เดิม ดกค่ะเขา เอ้ยเราเรื่องปวดเอวนี่ปวดเอวค่ะ <laughs> มาโซนนี้นี่เก็บนี่หย่อมเดียวเลยจริงๆนะเนี่ย เบิ่งเลย กากซากเลย โอ้
Skulle inte hoppa över medan styr.
อู้แต่ว่าหน่วยน้อยๆหวานจังว่าน่ะน้อย ลูกเล็กๆหวาน น้องนี่คนสวยเอ
Se om det finns något här som jag kan dyka i.
าตะกร้าแม่ขวัญไป
Hallå Elin!
ซอยเก็บ <laughs> แม่ขวัญค่าแต่ฝอย
Kom, vi dyker här. Ja, men kom. Kom, vi dyker här. Ett, två.
เอาสวัสดีค่ะแล้วเอลีน่าเอลีน่าเยลิน
อะไร
นี่สวัสดีค่ะเร็วๆมีกล้องมีกล้องเห็นไหมนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเก่งมาก
Dyka!
<laughs> หลานข่อย
Jo. Var det mögligt? Mjuk! Redan det danska. Nej, hon gällde mig den.
จ้ะ จะนิ่มจะหอมจะหวานจ้ะ คึมแม่น มันท้องสุกมันคึม
Jag tog en grön.
คึมแต่ว่าดีว่าฝนบ่ลง เหงื่อหยดจมูก เห็นบางคนเก็บแล้วค่ะ อันที่เหลือเขาก็เก็บขายจ้ะ ที่เหลือเขาเก็บขาย
พอละอันเนี้ย บ้านสวยจังของพี่นี
งามคักยังวะ ลูกน้อยๆอย่างเงี้ยบ่เป็นแต่เก็บกลับบ้านเขาเก็บกินเอา <laughs> สวัสดีน้องเปีย
Jättemånga här.
ฝนตกบ่คะทั้งอุบล สวัสดีค่ะคุณจีจอย หน่วยมันหน่อยนะ หน่วยว่าหัน มาเทียบอันไหนก็สม สวัสดีค่ะคุณโฮม หวาน พันธุ์นี้หอมหวานมาก
ตุกกี้เต็มยัง เยอะ เรียบร้อย Är du på då? Får jag tomma då?
เธอมา <laughs> อ๋อ โอ้ย เพราะว่า บางเทื่อมันจะเสีย
Hur ser min mun just nu? Hallå, hur ser min mun?
น่า
Nej, för du har. Jag har inte tagit! Vadå? Lexi skyller på mig att jag har tagit hennes jordgubbar. Jag sa inte någonting.
มาเล็กหน่อยเด้อแม่ขวัญก็สิเปื้อนสตรอเบอรี่คือกัน มาจังสีมันบ่ทันเทียบปานใด มันจะเปรี้ยวเล็กน้อย สวัสดีค่ะคุณปราณีสวัสดีจ้า มามา อร่อยมาก อร่อยมาก
Den där lilla. Lilla, den är till och med större.
ไม่ต้องเต็มไลน์ก็ได้ได้น้องเลย <laughs> อันนี้น้องนีเก็บไปแล้ว
อะไรมีเงินใจวะ เจ๊เนี่ย
<laughs> โอ้ ป้าดนี่เก็บแล้วเหรอนี่ เอาว่ามันให้ เบิ้งสตรอเบอรี่ มันให้เบิ้งพุ่งแม่ขวัญด้วย เฮ้ยพี่ โพสโปร โพสโปร ที่พ่วงหนึ่ง ไปส่วนหนึ่ง เพี้ย เยอะ เนื้อแดงๆฉ่ำๆเด้อพี่น้อง หวานมาก ตาข่อยบ่อยู่ข่อยเก็บกินอย่างเดียว
Kevin!
เด็กน้อยโยนบักสตรอเบอรี่ใส่กันแล้ว
กิน อย่าอินเลยค่ะซ้ำเนาเบิดโหลลูกหมานี่
อย่าด่าเจ้าของจังซั่น ว้าดพุ่นน้องนี่เก็บเรียบร้อยประสบความสำเร็จค่ะเต็มตาเรียบร้อยแล้วเฮา <laughs> รีบเก็บรีบกลับ
สิพาไปเที่ยว
แล้วแปลงทั้งนั้นมันบ่ค่อยงามเพราะหน่วยมันสิหน่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแน่เด้อนี่
ขามกับของเจ้าหรอก
ไม่ขามฮอตโตคนสันเด้
นี่ดูดิ
เออมันมีเม็ดแต่เป็นดงทั้งนั้นเลยแถวนั้นน่ะ
ไม่น่าไม่เอา
น่ะนี่เก็บอยู่โซนเดียวเลยน่ะได้ทั้งหมดเลยพ่อกลับเลย <laughs> โอ้ยหลายคักค่ะ อิ่มก็อิ่มแล้ว
สำรวมเราต้องจ่ายเงินไม่ใช่เก็บฟรี
ฮะ <laughs> บ่แม่นสำรวม นี่แหมเก็บอิ่มก็อิ่มแล้วเก็บแล้วก็แบบอือหือ เออเฮ้อเบิ่งหน่วยเบิ่งหน่วย โอ้ยเสียดายหน่วยใหญ่ๆเห็นบ่ มันมักเป็นแผลกับหน่วยที่มัน ตั้งขี้ดินน่ะ ให้มองดู
เอาลูกสิไปทุ่งนา
โอ้ เอ้าไม่ใช่เขามีตั้ง ห้องน้ำไว้ให้อยู่บ่
ไม่มี
Kan jag få gå till Elin?
เอาไปคนละขั้นลูก อยู่
1 2 3
เบิดมันจะเบิ่ง วันซ้อนเอ้ยเนาะ มาเก็บเองมันก็คุ้มมา
เดี๋ยวเขาว่า เอาไปแล้วกับเมีย ป้าจะเอาเต็มตะกร้าไหม
เอาละ
เอาละ
เต็มเราเด้อน่ะนะ
สวยเอาถ่ายรูปไหม โอ้ดีเก็บสวยมากเลยอ่ะของเราไม่สวยอย่างเงี้ยเอลีน่า
นี่
เอา
กัน
ผู้ใดที่ไปสนใจวะสั้น
หญ้าบ้านคนอื่น ไป
บักนี่ เอลีน ไม่คบป้าไปมา
ลายเอาโพดอีหลีคุณท้องสุกคักเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะคุณอ่อนจันมา น้องน้อยค่ะ <laughs>
กินเต็มไม่เต็มมือ เอาลูกออกไปแล้วอีก
เอ้ยบางหน่วยก็สม จังซี่จังซี่น่าจะหวาน อ๋อคุณทองสุขบอกสวัสดีแม่น้อย
สวัสดีจ้า
ถั่วพัว เห็ดเริ่มมาแล้ว เดี๋ยว แต่ว่าแม่ขวัญไปหมู่ก้อนบ่เห็น
เออเขาบอกว่าที่ตรงที่เขาไปเมื่อวานอ่ะดี
โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮียโอ้ยเฮีย ว่ะ
เอาไป เสร็จแล้ว อยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งไป
โอ้แมนอยู่ค่ะ
เพิ่นเก็บตั้งโดดได้เท่านั้นนึงนะ
เอา เอา
ลูกใหญ่ๆ
ว่าปีที่แล้วเขาว่าเธอต้องเอาลูกน้อยนะบ่แม่นเอาแตะลูกใหญ่มันยางมาคุ้มอยู่สองคน
อือหือ
สามลูก
เป็นตาสั้นแท้
เออเป็นตา
เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นตาสั้น
เออ ปีที่แล้วได้กินสามลูก
อืม
เป็นอะไร
มันมายืนคุ้มเลยนะ
อืม แมนอยู่ค่ะเดี๋ยวบกพกบักพริกมานำ
ทำอะไร
เห็ดเริ่มออกแล้วค่ะ เดี๋ยว
ไปใส่กัน
ค่อยว่ากัน เอา ให้แล้วเด็กหน่อยบันโอเคค่ะมื้อนี้เราก็เก็บบักสตรอเบอรี่กันม่วนๆกันค่ะ มื้อนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนค่ะ ค่ะบ๊ายบายพ้อกันใหม่ค่ะ กินข้าวแซ่บนอนหลับดูแลสุขภาพดูแลตัวเองค่ะ บ๊ายบาย